อ่าสวัสดีครับนี่ก็จะตัดกระเจี๊ยบเนาะ
พร้อมเลย
อ่า หนีบออกยังไง ดูวิธีการหนีบ คัดลูกมีแต่ลูกโตๆอยู่เนี่ยลูกโตทุกอันนะครับ ดอกใหญ่ๆเลย สามดอกสี่ดอกกำ
สามดอกสี่ดอกโล
กำพอครับอย่าเอาโลครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันจะเกินไปครับ ก็ตัดแต่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไปแทงเม็ดออก ตากแห้ง นี่เลย อ่าตัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยมาคัดกัน
เอาซุ้มนี่ไปไว้ก้อนเนี่ย
นี่ครับแทงลูกตัดลูกออกจากต้น อ่าแล้วเรามาดูการตัดเอาขึ้นรถนะครับตอนนี้ ต้องถอยขึ้นรถไปก่อน เพราะเราตัดแบบโละเลยครับโละเลย เพราะมันได้ที่หมดแล้ว
ต้นนึงตกสิบโลอะ
อืมต้นละสิบโลครับ
โอ้ได้เลยอะ
ตัดใส่รถไปแล้วก็จะมีคน นั่งเอาออก แยกลูกแยกดอกใหม่ กิ่งนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับไปอ่อยไฟนะเวลาแห้งนะ นี่ครับโอ้โห เห็นไหมครับ สวยสวยงามสวยงามครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ